Meizu Note สิบหก ที่เปิดตัววันนี้นะครับที่ประเทศจีนนะนะถือว่าผมว่านะดีไซน์เนี่ยผมชอบเลยนะครับ หกจุดเจ็ดแปด นิ้วเป็น Full เอช ดี Plus Refresh สูงสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์นะครับเป็นจอ แอล ซี ดี นะครับความสว่างสูงสุดเนี่ย หนึ่งพันห้าสิบ nit นะครับชิปเซตเป็นตัวของ Unisoc ที่ แปดพันสองร้อย นะครับกล้องเนี่ยจะเป็นกล้องหลัง สอง ตัวนะครับ ห้าสิบ ล้านพิกเซลเป็นตัว เจ เอ็น วัน นะครับก็คืออีกตัวหนึ่งเนี่ยจะเป็น สอง ล้านพิกเซลนะครับแล้วกล้องหน้าจะเป็น แปด ล้านพิกเซลนะครับแบตเตอรี่ให้มา หกพันหกร้อย มิลลิแอมป์ชาร์จไว สี่สิบ วัตต์นะ โอ เอส ก็คือตัว Flyme เอ ไอ โอ เอส สอง นะครับกันน้ำกันฝุ่นที่ ไอ พี หกสิบห้า ตัวเครื่องเนี่ยบาง หกสิบห้าอ่ะไม่ใช่ ตัวเครื่องบาง เก้าจุดหนึ่งแปดมิลลิเมตรนะครับผมแล้วก็น้ำหนักเนี่ย สองร้อยสิบหก กรัมนะ ราคาเริ่มต้นเนี่ยต้องบอกว่าก็คือเขาเน้นน่าจะเป็น mass แบบตลาดกว้างๆในจีนเลยนะครับ ดีไซน์ก็น่าจะถูกใจด้วยนะ มีสีแดง สีดำ สีขาว แดงทองด้วยนะครับ ก็คือราคาเริ่มต้นเนี่ย เจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า หยวน หรือเงินไทยเนี่ย สามพันเจ็ดร้อย บาทประมาณนั้นเองนะครับ อย่าง หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า หยวนเนี่ยก็ประมาณ ห้าพันหกร้อย บาทนะ ผมว่าตัวนี้ขายดีในจีนแน่ๆเลย คิดเห็นอย่างไรบ้างช่วยกดคอมเมนต์อย่าลืมกดหัวใจด้วยนะครับ